Coffee ยามเช้า สวัสดียามเช้าค่ะนะคะ อาหาร ถึงที่ทำงานนะคะ กาแฟ ครัวซอนเนาะ แล้วก็ คาบูชิโดนะ ขอบคุณเชฟนะคะ ส่งกาแฟตอนเช้า อุ้ย มาครับพี่น้องจ๋า อืม อืม ครัวซอนอบใหม่ๆ อร่อยนะคะ ชีวิตช่วงนี้ยายจ๋ากลับทำงานห้าวันแล้วพี่น้องจ๋า ก็ ฝากเป็นกำลังใจเนาะ อืม ไม่ค่อยได้ทำอาหาร กลับไปเหนื่อยๆก็กินง่ายๆเลยนะคะ ยุ่งของเด็กของสามีกรอกไส้กรอกก็ กินข้าวได้เลย <laughs> ช่วงนี้ก็ ครัวต่างแดนก็งงอยนิดนึงเนาะ อืม มีหนึ่งอย่างนะคะ ถึงจะเราจะกลับมาทำงานเต็มที่ก็หนึ่งคืออย่าลืมว่า อ่า เขาเรียกว่าชีวิตกลับมาเป็นปกติ อืม ก็หวังว่าเนาะ โรคภัยไข้เจ็บ มันเกิดขึ้นแล้วนะคะ โควิดนี้ มันไม่ได้หายไปไหน อืม ก็พยายามดูแลสุขภาพเนาะ อืม ระมัดระวังนะคะ กินร้อนช้อนกลาง หรือว่าใส่หน้ากากขึ้นรถเมล์อย่างเงี้ย ที่นี่นะคะ วันที่หนึ่งนี้ก็เริ่มสตาร์ทแล้วว่า อ่า ตอนนี้เขาก็เริ่ม เริ่มสตาร์ทแล้วว่า อ่า เดินข้างนอกไม่จำเป็นต้องใส่หน้ากากนะคะ สำหรับขึ้นรถเท่านั้นเนาะ แต่ว่าทีเนี้ยพอเราใส่แล้วเคยชินนะกับการทำงานเนาะ ก็เปิดเข้าเปิดออก เรามองว่า เรามองว่า เราเชื่อว่า โควิดมันไม่ได้หายไปไหน เราก็เลยขอใส่ละกันนะ <laughs> ป้องกันตัวเอง อืม รู้สึกกลัวอยู่ในหัวใจ แต่เราไม่ประมาทไงคะ เนาะ อ่ะ คุยไปดื่มกาแฟไปนะคะ ยามเช้าร้อนๆ กาแฟร้อนๆ กับอันนี้ก็เพิ่งอบใหม่ร้อนๆเลยนุ่ม อืม อันเนี้ยก็ซอนนะคะ เวลาเขาใส่ชีสแล้วเข้าเตาอบ อืม บอกกินไม่เลิกเลย <laughs> ก็วันนี้ฟังข่าวทางบ้านเราเนาะ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆคนไทยนะคะ เข้าใจเลยหัวอก ในช่วงนี้การกลับไปเมืองไทยเราเนาะ พ่อแม่เจ็บป่วย อยากไปดูใจพ่อแม่แต่โดนไปกักไว้ สิบสี่ วัน อ่า เข้าบ้านไม่ได้ โอ้ย ทรมานเด้อพี่น้องจ๋า อยู่นี่ก็ทรมานอยู่แล้ว อืม วิ่งไปแล้วไปโดนกักอ่ะ ทัน ไม่ทันดูใจแม่ แถมไม่ทัน ไปงานศพแม่อีกต่างหาก โอ้ เศร้าใจ อ่า มันนึกถึงสิ่งนี้มันเกิดขึ้นกับยายจ๋าแล้วผ่านมาของปีที่แล้วนะคะ โสเลยอย่าไปเลยพี่น้อง อืม ก็เข้าใจนะคะ หลายคนโวยวายว่าเมืองไทยเราเป็นอะไรกัน ในเมื่อวัคซีนสองเข็มสามเข็มแล้วเนาะ อ่า แต่ก็ <laughs> มันก็คือกฎ กฎ กฎก็คือกฎของเขาเนาะ เอ้ย สงสารเด้อ สงสารทางต่างแดนบ้างนะคะ ยายจ๋าก็เพิ่งได้คุยกำลังใจให้เพื่อนเขาเนาะแม่ป่วยหนักอยากกลับไปดูใจ อืม ยายจ๋าเลยบอกว่าอย่าไปเลย ไปก็โดนขังสมมติว่าเนาะชีวิตนะคะรู้ถึงจุดนี้แล้ว อ่า ไปดูก็ไม่ได้เผาก็ยังไปเผาไม่ได้ช้ำใจเปล่าๆเอาเราไปขังไว้อะอืมตั้งสิบสี่วันนะคะอยู่ที่นี่อย่างน้อยเรายังเดินออกมาระบายหรือว่าได้ทำงานหรือว่าได้มีสามีมีลูกที่กอดมีพลังหน่อยเนาะสู้ๆกันไปนะคะหวังว่าปีหน้านี่เราเนาะพวกเราทุกคนจะได้กลับบ้านคิดฮอดคิดฮอดพี่น้องจ้า <laughs> โอเคนะคะคลิปนี้ยายจ๋าก็ขอฝากไว้แค่นี้ขอทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงดูแลสุขภาพนะคะดื่มดื่มกินร้อนช้อนกลางนะคะ เนาะแอลกอฮอล์อย่าขาดกาแฟกาแฟตอนเช้าล้างคอฆ่าเชื้อพี่น้องจ๋าบ๊ายบาย